หลวงปู่ก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวทำบุญทำอะไรเสร็จก็จะได้เชิญสรรพวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นมาที่วัดสว่างอารมณ์มีโยมที่เขาถูกรางวัลเขาก็ซื้อทองมาให้เต็มคอเลยนะครับที่ใส่อยู่กับตาทองเนี่ยหลวงปู่เปลี่ยนแล้วนะเอาที่เป็นทองคำจริงๆเนี่ยเก็บขึ้นก็พาคุณผู้ชมมารู้จักกับตาทองงิ้วรายเป็นชาวบ้านที่งิ้วรายนครปฐมนะครับต้องใช้คำว่าขลังมากเป็นตาทองงิ้วรายถ้าตามประวัติจริงๆเนี่ยนะครับเป็นคนงิ้วรายแล้วก็วิญญาณของท่านอยู่บริเวณที่ทางรถไฟตัดผ่านมาอยู่วัดสว่างอารมณ์ได้หลายปีให้โชคให้ลาภประชาชนที่มาไหว้ขอพรเนี่ยเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขฉมังนักแลต้องบอกอย่างนี้นะครับตาทองงิ้วรายเนี่ยตามประวัติจริงๆแล้วนะครับหลวงปู่แป๊ะเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องสรรพวิญญาณทั้งหลายขลังๆลึกลับชาวบ้านจะนึกถึงหลวงปู่แป๊ะชาวบ้านย่านนครปฐมทุกคนนะครับจะยอมรับว่าหลวงปู่แป๊ะเนี่ยท่านเจรจาหรือว่าสามารถที่จะทำพิธีต่างๆเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณเหล่านี้ได้ทีนี้บริเวณที่งิ้วรายตรงนั้นมันมีทางรถไฟ ตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุที่รถไฟชนรถชาวบ้านรถไฟชนคนชนจักรยานเยอะแยะมากมายจนชาวบ้านแถวนั้นเขารู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นบ่อยเกินไปแล้วนะจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเกินไปแล้วก็มานิมนต์หลวงปู่แป๊ะไปทำพิธีหลวงปู่แป๊ะไปท่านก็สัมผัสได้ว่ามีวิญญาณอยู่ตรงนั้นมากมายจริงๆแต่ทีนี้จะทำยังไงครับจะตั้งศาลให้วิญญาณเหล่านั้นได้มีที่อยู่ที่อาศัยก็ตั้งไม่ได้หลวงปู่ก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวทำบุญทำอะไรเสร็จก็จะได้เชิญสรรพวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นมาที่วัดสว่างอารมณ์หนึ่งในนั้นก็เป็นตาทองงิ้วรายหลวงปู่ก็เลยมาปั้นเหมือนคนจริงเลยนะครับปั้นเสร็จแล้วก็ทำพิธีอัญเชิญบวงสรวงอะไรเรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้มาคอยให้โชคให้ลาภให้พรกับชาวบ้านกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์มาขอโชคโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขเนี่ยแน่นอนเลยนะครับมีโยมที่เขาถูกรางวัลเขาก็ซื้อทองมาให้เต็มคอเลยนะครับที่ใส่อยู่กับตาทองเนี่ยหลวงปู่เปลี่ยนแล้วนะเอาที่เป็นทองคำจริงๆเนี่ยเก็บขึ้นแล้วก็จะใส่เส้นสำรองไว้ให้ท่านนะครับเพราะว่ากลัวเรื่องของการถูกลักขโมยไปเรื่องราวของตาทองงิ้วรายความขลังความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่การให้โชคให้ลาภตอนนี้อยู่บนศาลาหลังใหญ่ที่วัดสว่างอารมณ์นะคุณผู้ชมที่เดินทางผ่านวัดสว่างอารมณ์หรือมาไหว้พระในส่วนต่างๆแล้วก็อยากจะให้ขึ้นมาขอพรกับตาทองงิ้วรายได้อีกหนึ่งที่นะครับบนศาลาหลังใหญ่โดยเฉพาะด้านหน้าตาทองงิ้วรายก็จะมีอ่างน้ำมนต์ที่มีตัวเลขโชว์อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมมาไหว้เสร็จมาขอพรเสร็จก็ดูในเลขนี้แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้รู้จักตาทองงิ้วรายเอาไว้ครับเป็นฆราวาสที่มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภให้พรแก่พี่น้องประชาชนมาแล้วอย่างมากมายคุณผู้ชมที่เพิ่งจะรู้จักท่านในวันนี้ก็ขอให้อนุโมทนาบุญกับตาทองงิ้วรายที่ได้มาช่วยวัดสว่างอารมณ์ได้มาช่วยกันสร้างวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรืองได้ยิ่งใหญ่ต่อไปก็ขอเรียนเชิญครับตาทองงิ้วรายบนศาลาใหญ่วัดสว่างอารมณ์แคแถวจังหวัดนครปฐมครับ